เฮ้ยไอ้เล็ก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 ผัวแกเมาวะโดนเขากระทืบอยู่เนี่ย
ฮะผัวฉันโดนกระทืบเหรอ
ดีเฮ้ยโดนกระทืบอยู่เนี่ยนะ
โอ้ยนั่นแหละของโปรดมาเลยจริงๆของโปรดมาเลยแหละ
จะบ้าเหรอคนบ้าอะไรละชอบให้คนเขากระทืบ
แจ๋วมาก มีหนักกันนี่มา ขอบคุณมาก
บอกแล้วมันชอบ
สามีของเล็กมีนิสัยประหลาดเมาแล้วชอบให้คนกระทืบทำยังไงก็ไม่หายถ้าลองกินเข้าไปต้องหาคนมากระทืบทุกทีเล็กจึงต้องพาสามีไปรักษาโรคติดสุราที่โรงพยาบาลและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
ของคุณเรียบร้อยนะครับ ของคุณก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนของคุณก็ คุณดูดน้ำเกลือทำไมเนี่ย
เข้าแขนมาช้าเข้าปากไวกว่าเยอะ
เอ๊ะนี่นี่มันไม่ใช่น้ำเกลือนี่
มีดีกี่นิดนึง
คุณพระช่วยถึงขนาดไปซื้อสุรามาใส่ขวดน้ำเกลือเหลือทนจริงๆ
แล้วนี่คุณเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อ
เอาตังค์ให้นู่น
นี่เอาตังค่าไปซื้อเหรอ
เอ็งไม่รู้เหรอ
เอาไปตอนไหน
ตอนเอ็งมางาบมางาบ
แล้วข้าจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลอ่ะ
โมโหสิท่าโมโหโมโหมากระทืบข้าเลย เฮ้ยเอ็งไงอยู่เฉยเลยไม่โมโหเหรอพวกนี้ข้าขโมยตังค์
บ้าไปแล้วแกบ้าถึงขนาดโรงพยาบาลทนไม่ไหวต้องส่งตัวกลับมาให้ภรรยาดูแลต่อที่บ้าน
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยขนาดโรงพยาบาลนะเขาว่าปลอดภัยสุดๆแกก็ยังโดนเขากระทืบมาได้อีกนะ
เจ๋งวะล่ะ
อืม
ไปนี่ก็ทำอะไรนี่อ้วน
ก็ล็อกแกไว้ไง
โอ้โหล็อกอย่างนี้เลยฉันจะออกไปเขากระทืบได้ไงอ่ะ
ยังอีกยังอีกโยแน่เลยไม่ต้องไปไหนเลย
โอ้
ไอ้เล็กแกออกมาขายของอย่างเนี้ยผัวแกเมาไม่กลัวไปโดนเขากระทืบอีกเหรอ
โอ้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วฉันน่ะล่ามโซ่มันไว้แล้ว
โอ้โหถึงขนาดล่ามโซ่จะเกินไปหรือเปล่าวะ
ไม่เกินไปหรอกมันจะได้จบจบกันไปสักทีนี่จบทั้งติดเหล้าจบทั้งโดนเขากระทืบ
เฮ้ยเอ็งจีบเมียข้า
เฮ้ยฉันล่ามแกไว้แล้วนี่แล้วแกออกมาได้ยังไงอะ
ฉันสะเดอกกุญแจออกมาเจ๋งไหมล่ะ
คุณพระช่วยขนาดล่ามโซ่แล้วยังสะเดาะออกมาได้เหลือรับจริงๆ
เฮ้ยไอ้จีบเมียข้า
ข้าไม่ได้จีบ
เอ็งมองหน้าเมียข้า
เอ้าข้าซื้อของอ่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวข้าโมโหเลยเว้ยเอ็งจีบเมียข้าเอ็งมองหน้าเมียข้าข้ารับไม่ได้รับไม่ได้เอ็งกระทืบข้าเลย จะงงอะไรอ่ะเอ็งมองหน้าเมียข้าเอ็งก็ต้องกระทืบข้าเลย
เอ็งจะบ้าปะเนี่ยข้าไม่กระทืบ
มากระทืบใช่ไหม
เออ เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันบ้าอย่าไปยุ่งกับมันเลย
อ๋อนี่เองไม่กระทืบข้าใช่ไหมงั้นเจอชุดใหญ่เลย
เองจะทำอะไร
นี่เว้ย
โอ้ยไอ้ตะไลเอ้ย ตาย
ยินดีชอบมากพี่ ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเยี่ยมเลยน้อง ถูกใจจอขออีกดอก
ทนไม่ไหวแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วแกจะบ้าหรือเปล่าแกบ้าหรือเปล่าคนบ้าอะไรเมาแล้วไปให้เขากระทืบแบบบ้าหรือเปล่าฉันทนไม่ไหวแล้วฉันจะทำยังไงกับแกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ฮะ
ตีเลย
เฮ้ยนี่แกคิดว่าฉันไม่กล้าเหรอเฮ้ย
แล้วกล้าปะล่ะโดไม่กล้าเลยอ้วน
นี่ไงนี่นี่
โอ้ย
เป็นไงเป็นไงเลิกไหมเลิกไหมไปจะเลิกไหม
โอ้ย ขณะผู้ชายลุมกระทืบยังไม่เลิกเลยแล้วนี่นะภาษาอะไรกับเมียมือนิ่มๆทำไมต้องเลิกวะ
เป็นไง
ทั้งชีวิตโดนลุมกระทืบมานับครั้งไม่ถ้วนไม่มีครั้งไหนที่สะใจเท่าครั้งนี้เลยน้อง
คุณพระช่วย นิ่งไปเลยและตั้งแต่นิ่งไปครั้งนั้นเขาก็เลิกเหล้าและเลิกพฤติกรรมประหลาดๆได้อย่างไม่น่าเชื่อกลับกลายมาเป็นสามีที่ดีได้จนปัจจุบันนี้ คุณเชื่อไหมว่าจะมีผู้ชายที่เมาและชอบโดนทำร้ายอยู่จริงๆและคุณเชื่อไหมว่าไม้ตีพริกจะสามารถรักษาพฤติกรรมประหลาดอย่างนี้ได้จริงๆหรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย